เรียบร้อยแล้ว
ไปเลยเชี่ยแม่งโคตรเท่อะโอ้โหดู
ผมมือหันซ้าย โหด เข้ามาลุง
เชี่ยแม่งโคตร speedrun กูกด skip ละ
Press on
แล้วก็ตีมแรงเหมือนกันนะมึงดูดิ
อย่างนั้นแหละฮิมเมล
ทำดีมาก เฮียไอ้พีทกูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งแดดลม
Press on
ชิวตานี้หลบไปร้อยรอบแล้วฟันรอบตัว
ไม่สนใจ
ฟันรอบตัว
เฮ้ยโดนต้องสนใจแล้วอันนั้นอะ เออ
เหรอ
ลาก่อนตีเลย
มึงตลกมึงไอ้เหี้ย
หล่นเลย
มันตีกูปิวไอ้เหี้ยแล้วกูไม่เห็นด้วย
โอ้ย กูหมดแรงเลยสัส
เอ้ยแม่งอาร์อาร์อาร์
โอ้ยกูหมดแรง กูขับมาตั้งนานไอ้เหี้ย
มึงเลือกตัวละครหัวโล้นหน่อยอะได้เลยอะฮาเลยอะ
บิวคูลิลิน <laughs> ชื่อบิว
เกมเหี้ยนี่มีท่าแฟลชด้วยเหรอ
อาจจะไม่มีใครเคยเจอก็ได้นะ กูลิลินอะ
ติดเลย
อ้าวตีกู ตีกู แม่งงางไว้ตั้งแต่รุ่นแรกไอ้เหี้ยรุ่นหลังเลยมาโดนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรวะ
สว่างเว้ยไอ้เหี้ยแสบตาชิบหาย
ดีป่ะดีป่ะดีป่ะมีประโยชน์ป่ะมีประโยชน์ป่ะเห็นก่อนเห็นก่อนได้เปรียบด้วย
ช่วยด้วย
ไอ้ยอยู่ก่อน อ้อ ติดพิษ
กูถึงกูถึงกูถึงกูโอเคกูโอเค
เอ้ยไปไปไป
ไอ้เหี้ยจอยกูมันเบรกรับมันกดส้นตีนวะไอ้เหี้ย
แม่งสองอีกแล้วไอ้เหี้ยสองอีกแล้ว
กูเข้าละเจอกัน <laughs> เห็นนั่งรอเลยไอ้เหี้ย
สามคนไว้สามคน
เอ้ยสามคนเราชนะแน่ไม่ต้องห่วงเพื่อน ชิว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  พร้อมยังอ่ะ
หลังกระจอยอยู่ ไอ้เหี้ย
มึงทุบมาทีดิ
มาละ กูเอง
ไปดิ
<laughs>
กู มึงเข้าใจอย่างเวลากูพูดคำว่าเอาจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้ มึงเข้าใจไหมไอ้เหี้ย
ไอ้วะ
ฮ่าเรียกมาไม่ได้เออ
<chuckles> กูผิวจนที่จะปากแห้งหมดแล้วไอ้สัส
อ้าวไม่ตาย
<laughs> อ้าวไม่ตายเหมือนกัน
โอเค
เอ้า
ลงด้วยเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่รอดแล้วเมื่อกี้
<chuckles> อ้าว เอามาคุยกับกูเล่นกับมันก่อนไหมเล่นกับมันก่อนไหม
เอ้าใคร
ตรงนี้ไหม
ตรงนี้
<laughs>
ตรงนี้
จุดพรก่อน
จุดพรก่อนเออจุดพรก่อนนะ เหี้ยพวกกูกลัวตายว่ะ
มึงคิดไงกับมันมามันมาหาเราที่สภาแล้วกูยิงลูกไฟใส่มันวะหมายถึงว่าลูกพระจันทร์ใส่มันวะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว
เฮ้ยมึงอะเดี๋ยวตลก
<laughs> มึง roleplay ไปในนี่เหรอ
ไอ้
roleplay ไปทหารมา
ด่านมาไอ้ด่านมา
กูแอบเลย
มันอยู่มันอยู่ไหนอะ
ไอ้มันอยู่นู่นมันยิงมึงเนี่ยมัน
โอ้ยเหี้ยมันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันยิงไอ้สัส
เออ
มันไกลกว่าเราอ่ะ มันยิงไกลกว่าเรา เหยียบแล้วตอนนี้น่าชนะ
มึงโดน ก็จริงโอ้โห <laughs>
อะไรวะครับเนี่ย
พวกเราน่าจะชนะนะ ฉันก็ว่างั้นแหละ นั่งก่อน โอ้อย่างนี้นี่เอง เอ้าใครลงคนสุดท้ายไม่เอาลิฟต์ขึ้น อะไรอะ